สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสอง วันนี้มารีวิวไดสตาร์ทครับ นี่ครับ
พ่อพ่อ
เป็นมือสองครับผม
เอามือแม่
เพิ่งแกะออกมา แล้วตอนนี้ ลองครับ ว่าดีไหม เออพอใช้ได้ไหมประมาณนี้ครับ นี่ผมต่อแล้วครับ อันนี้เป็นขั้ว
อื
ลบครับผม อันนี้เป็นขั้วบวกสีแดงครับ
ม
นี่เราจะมี
มันสีแดง
บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ว่าเอออันนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นขั้วบวกครับผม สีแดงเนี่ยเนี่ยแบบนี้ครับ นี่เป็น ที่สตาร์ทครับ นี่เราก็เราก็คีบตัวนี้ครับ นี่ครับคีบขั้วบวก
สิบ
ขั้วลบ
บาท
ก็เราก็คีบกับตัวตัวของเขานี่ครับ
พ่อแก่ด้ว
เนี่ย
ยอ่ะ
นี่ก็ลองสตาร์ทดู
พ่อไม่ให้
มาหมุนไหม
ฮะ
มาหมุนไหม
ครับ
อ่ะ
เว้ย
อ่ะเสียงนิ่มดีครับตัวนี้ครับ
พ่อ
อ่ะ
มีเป็ดท่าโดมอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
พ่อ
ก็โอเคครับเนี่ย ใช้ได้ครับพอดี บางท่านก็เอาไปใส่อีแตนครับ
พ่อ
ใส่อีแตน
พ่อตาดู
นะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้อีกทีนึงอ่ะลุกก่อนหนูลุกก่อนแล้วฟองนมลุกก่อนนะจ๊ะอ่ะครับ
ใช่
นี่ครับ นี่เป็น ขั้วลบครับ นี่ใส่ขั้วบวกตรงนี้ครับ เราลองต่อดูนะครับ
ดู
ที่เสียงนิ่มๆ นี่ต่อตรงนี้ได้ครับ ไม่อันตรายนะครับผมเป็น บุเอเป็นแบตรถปิกอัพนะครับ เนี่ยลองลองจี้ดู อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เสีย
เนี่ยครับ
เสียแล้วอ่ะ
เสียงนิ่มๆเลยครับเนี่ย
ฮะฮะ
ครับ
ฮะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
เสียเบาแล้วอ่ะ
จ้า วันนี้อยู่กับใคร
เสีย อยู่กับนม
อยู่กับนมฟองนมทำอะไรอยู่
อ่ะก็ดี
<laughs> ครับผม นี่ครับก็ลองครับผมนี่ครับ นี่ครับใส่เต็นก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยครับ เสียง
ว่าย
นิ่มๆครับอะไหล่มือสองก็เป็นธรรมดาครับ
แต้มเนียมเนียม
ฝากติดตามช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสอง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย